อัวเจอหีบครับยี่เฮียแต่มันล็อกเอาไว้
หีบโกโลโกโสแบบเนี้ย ทุบเลยดิวะ
ได้เลยยี่เฮีย
เฮีย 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 เฮีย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 เฮ้ยอะไรวะเฮีย
ไอ้ตีไป
อันนี้ไม่ได้เฮีย ดูอันนี้ไม่ได้
หรือต้องซ่อนอะไรไว้แน่ๆอาสันติ
ไม่มีอะไรหรอกยี่เฮียมันก็แค่หีบเก่าๆใบนึงอะ
ยี่เฮีย มันต้องซ่อนบุหรี่เอาไว้แน่ๆไม่งั้นทำไมมันล็อกไว้อะ มันนี่
เฮียเฮียอย่าเอาไป
หลบไป
เฮีย เฮ้ยเฮียอย่าเฮียอย่าเฮีย
โอ้ย
สันติเอาคุณยายมาเปิด เอามาเปิดแล้ว
อาจารย์ หรือเห็นกุญแจอัวไหมอะ
อัวไม่เห็น
นั่นไง พวกลือมันมีพิรุธ ทุบเลยไหมอีเฮีย
ทุบเลยสิวะ
ได้
อย่าเฮียเฮียอย่า
โอ้ย
เฮีย
ไอ้สันติ
เออขอเฮีย
อย่าทำแบบนี้เลยยี่เฮียถ้าอยากเปิดเดี๋ยวอ้วหาทางให้
ลือไม่ต้องยุ่งเลยอะซัน จับมันไว้หรือสองคนจับมันไว้ด้วย
มัน
เฮียเฮียอย่าเฮียเฮียเออ ปล่อย เฮียอย่าสู้ เฮียเฮียเฮ้ยปล่อยว่ะ
ทุบ
ว่าบอกให้ปล่อย
อัวว่ามันเก่าแล้วนะเอาไปทิ้งเถอะ
ไม่ได้ อาม่าทิ้งมันไม่ได้หรอก อาตี หรือรู้ไหม มาม่าอัวนะจับอัวลงเรือ แล้วก็ส่งหีบใบนี้มาให้ อีบอกว่า ไปเมืองไทย อยู่เมืองจีน จะอดตาย อาม่า คิดถึงมาม่า คิดถึงญาติพี่น้อง อาม่าอยากจะดูแลมันให้ดีที่สุด
อย่าเฮีย
นี่ไงยี่เฮียเงินกับบุหรี่ที่มันซ่อนเอาไว้อะ โอ้ย ทำอย่างนี้ได้ไงวะไอ้เต๋ นี่
สันติ คนเลี้ยงไม่เชื่อ
จากนี้ไป แก๊งกุมารจีนจะไม่มีพี่น้องที่ชื่อสันติอีกต่อไป ส่วนมึง อย่ากลับมาให้กูเห็นหน้าอีก
bugaboo inter